ทำไมคนรวยรวยขึ้น คนจนจนลงจนลงจนลง วันนี้ผมวินคาจะหาคำตอบให้คุณ ซึ่งคลิปนี้เนี่ย เป็นเรื่องของคนรวยนะครับท่านผู้ชม ทำไมคนรวยรวยขึ้นจากการศึกษาหาความรู้ของวินคามาเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของรถเบนซ์นะที่เกี่ยวกับรถเบนซ์เนี่ยหรือรถเบนซ์ใช้แล้วเนี่ย คนรวยรวยขึ้นเพราะว่าเขาซื้อรถเบนซ์ ซื้อแล้ว เอาไป หาเงินเพิ่ม ซื้อแล้วเอาไปเสริมบารมี เสริมภาพลักษณ์ เสริมความน่าเชื่อถือ เวลาไปคุยงานไป present ไปนำเสนอ ไปหาเจ้าใหญ่นายโต ส่วนใหญ่คนรวยเนี่ยจะ อยู่ในคลับเบนซ์ จะอยู่ในกลุ่มของคนที่ขับรถเบนซ์อยู่ในสนามกอล์ฟอยู่ในคลับเฮาส์อยู่ในสโมสร อยู่ในกลุ่มคนที่ เป็นกลุ่มพิเศษหรือว่ากลุ่มเฉพาะ ซึ่งถ้าหากว่าคนรวย ไม่ได้ขับไม่ได้ใช้รถเบนซ์เนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะไป connect ไปเข้ากลุ่ม กับกลุ่มคนเหล่านั้นได้ เขาก็จะเสียโอกาสในส่วนของ การขายสินค้า การขายบริการ การขาย โปรเจกต์ต่างๆ วิธีที่จะทำให้เขา connect กับคนรวยได้ เขาก็ต้องขับเบนซ์ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบรถเบนซ์ก็ได้ แต่การมีรถเบนซ์มันจะช่วยทำให้เขา connect คนได้ง่ายทำให้เขามีความสัมพันธ์ เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่คนรวยทำถึงแม้มันอาจจะ 4 ล้าน หรือ 7 ล้านอย่าง S Class นี่7 ล้าน E Class 4 ล้าน C Class 3 ล้าน ถึงแม้มันจะ 3 ล้าน 4 ล้าน 7 ล้านเนี่ย ถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะขายสินค้า ขายบริการ ขายโปรเจกต์ได้ เขาทำกำไรได้เป็น 10 ล้าน 20 ล้าน 50 ล้าน เขาก็เท่ากับได้ขับรถเบนซ์ฟรีๆแล้ว นอกจากนั้นเขายังมีกลุ่มคนที่อยู่ในคลับเบนซ์ อยู่ในสโมสร ที่จะมี connection ทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นทำกำไรได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่งต่อ สิ่งดีๆเหล่านี้ไปยังลูกหลานของเขา อันนี้แหละครับคือสิ่งที่คนรวยทำไมคนรวยรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นอ่ะแตกต่างกันทีนี้สำหรับ สิ่งที่ทำให้คนจนนั้นจนลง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  ถ้าหากว่า ไม่มีเงินแล้ว ยังไปซื้อ รถ เบนซ์มาขับ แบบนี้เนี่ย มันจะทำให้จนลงแน่นอน เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังว่าจนลงยังไง สมมติว่าคุณซื้อรถป้ายแดง 4 ล้าน แล้วคุณไม่สามารถที่จะหาเงินจากรถเบนซ์ได้ ค่าเสื่อมในช่วง 5 ปีแรกเนี่ยยังไงคุณก็โดนไปแล้ว มากกว่า 2 ล้านอยู่แล้ว จาก 4 ล้านเหลือ 2 ล้านแล้ว ราคารถเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงถ้าหากว่าคุณถือครองมาจนถึง 7 ปี ราคารถจะเหลือเพียงแค่ 1 ล้านแต่ถ้าหากว่าคุณถือครองมาถึง 15 ปีราคารถจะเหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้นเอง เห็นไหมครับอย่างคันนี้เนี่ย e250cgi อวังกาศ W212 E-Class ที่ผลิตในช่วงปี 2012 คันนี้ตอนนี้ ราคาตลาดนะครับจากป้ายแดง4 ล้าน2แสนตอนนี้เหลือประมาณ4 แสนต้นๆก็มีเห็นไหมครับเหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองคุณจนลงทุกวัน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 อย่างน้อยค่าเสื่อมอะ วันละ500 บาทเนี่ยคุณโดนอยู่แล้วสำหรับการใช้รถเบนซ์ อย่างน้อยที่สุดนะ เงินคุณลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วคุณต้องซ่อมแซมมันเครื่องเสียเกียร์พังช่วงล่างหลวม เกียร์เพจเกียร์ซ่อมเกียร์เนี่ยว่ากันครึ่งแสน ถ้าเครื่องยนต์ overheat ก็ว่ากันเป็นแสนช่วงล่างก็ประมาณ 50,000 เบาะขาดปุ่มลอกหลังคาบวมภายในนะก็ประมาณ 50,000 เปลี่ยนยางถ้าเป็นยางพรีเมียม ก็ว่ากัน 30,000 ทำสีรอบคันก็ครึ่งแสนติดฟิล์มพรีเมียมก็ประมาณหมื่นกลางๆเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรกว่ากันประมาณ 25,000 บาท เห็นไหมฮะ เห็นหรือยังครับว่า ถ้าคุณไม่ได้ซื้อรถมาทำธุรกิจไม่ได้ซื้อรถมาเพื่อ ทำเงินหรือสร้างรายได้สร้างโอกาสในการทำเงินให้คุณได้คุณก็จะจ่ายเรื่อยๆเรื่อยๆนอกจากจ่ายค่าเสื่อมแล้วก็ต้องจ่ายค่าซ่อม แบบนี้มันจะไม่จนลงได้ยังไงฮะ